ไปดูกันที่ฮ่องกงนะก็นี่คือข่าวข่าวหนึ่งที่หลายคนถามเข้ามาว่าทำไม พี่บิ๊กฮ่องกงก็สนับสนุนคริปโตเป็นหับเหิบอะไรทำไมคริปโตไม่ขึ้นนะ ก็มันมีข่าวไม่ดีกันเยอะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้เรื่องของ เจ ปง เจ เปก เนี่ยนะก็สร้างความด่างพร้อยให้กับ คริปโตเคอเรนซีในฮ่องกงพอสมควรนะครับล่าสุดเนี่ยรัฐบาลฮ่องกงก็เตรียมพร้อม investigate นะ probe สืบสวนสอบสวนในกรณีที่ไอ้เจปง เจ เปก เนี่ยมันเป็น fraud เนี่ยมันมาหลอกลวงเป็นแชร์ลูกโซ่ลูกโซ่อะไรเงี้ย ช่องโหว่ของการขอใบอนุญาตเนี่ยมันเป็นยังไงจะต้องละเอียดละออแค่ไหนนะมันก็เลยมีการตั้งคำถามนะมัน ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะมันมีภาพลบๆนะเกี่ยวกับเรื่องของ exchange อยู่ในฮ่องกงนะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ก็ยังดึงดึงทุกอย่างลงอยู่ อ่ะไปดูข้อมูลนิดนึงนะเกี่ยวกับ Crypto Exchange Claim นะก็มีการพูดถึงว่าเฮ้ย ข้อมูลของ Cointelegraph แล้วกันนะบอกว่าเฮ้ย Crypto Exchange เนี่ย Trading Volume โดยประมาณนะ หนึ่งจุดสี่ billion ก็ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ถูกเทรดโดย Fake License Data อ่าน่าสนใจนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่แหละแต่ไอ้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเนี่ยที่เทรดกันต่อวันเนี่ยมันถูกโดย Fake License Data อ่าก็ยังทุกอย่างยังมีบางอย่างที่ยังเทาๆแล้วมันยังไม่อยู่ในระบบระบบอยู่นะฮะก็ จุดนี้นะอาจจะต้องกลตหรือบางอย่างเนี่ยก็คงจะเพ่งเล็งกันอยู่นะครับพาไปดูที่ไต้หวันครับไต้หวันก็เริ่มประกาศใช้กฎหมายแล้วนะครับแบน คริปโตเคอเรนซีไทยเรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะแบนคริปโตเคอเรนซี exchange ที่ไม่ได้ลงทะเบียน ใครไม่ลงทะเบียนในประเทศแล้วดันมาให้บริการกับคนในประเทศโดยเฉพาะยิ่งไต้หวัน โดนนะโดนเล่นหนักๆกันไปเลยนะฮะอันนี้น่าสนใจนะเขาประกาศใช้กฎเรียบร้อยประกาศเมื่อวานวันที่ยี่สิบหกนะฮะแล้วก็ จะบังคับใช้วันที่เจ็ดนี้แล้ว ย้ำวันที่เจ็ดนี้แล้วเพราะฉะนั้นมันยังมี exchange ที่ก็ยังไม่ได้ register แล้วก็เนียนๆใช้กันไปอย่างบ้านเราก็จะมี เราก็รู้อยู่นะค่ายที่พวกเราใช้ใช้กันนะแล้วยังไม่ได้มาลงทะเบียนในไทยเนี่ยมันมีนะครับแล้วก็ถ้า <coughs> กลตเอาจริงเอาจังเนี่ย มันจะโดนนะฮะมันจะโดนหนักอันนี้คือฝั่งของ ที เอส เอ็ม ซี ไม่ใช่ฝั่งของไต้หวันนะฮะไปพูด ที เอส เอ็ม ซี ฝั่งของไต้หวันเนี่ยก็เริ่มเอาจริงเอาจังแล้วประกาศเมื่อวานนะครับ ทีนี้เราไปส่องกันนิดนึงว่ามันจะมี exchange ไหนที่จะโดนหางเล่ไปบ้างนะครับ exchange ของฝั่งไต้หวันเนี่ยนำโดย MaiCoin นะไอ้ MaiCoin เนี่ยมันเป็นอันใหญ่สุดอยู่แล้วนะถ้าเปรียบเทียบฝั่งไทยก็คือ Bitkub แล้วก็จะมีพวก BitSuite นะ Hoya นะฮะ Bitgain เอ่อ Lybit อะไรพวกนี้อันนี้พวกนี้ไม่ค่อยรู้จักละไกลๆเนี่ยนะฮะเออก็จะเป็นค่ายเล็กๆตามออกมานะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะนะพวกนี้มี license หมดนะของฝั่ง local เนี่ยเขาขอ license ไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร ทีนี้ฝั่งที่มันไม่ใช่ local ฝั่งที่มันเป็นอินเตอร์บ้างเรามาดูซิว่าคนไต้หวันใช้อะไรคนไต้หวันใช้ Binance คนไต้หวันใช้ Kraken และคนไต้หวันก็ใช้ Bybit นะฮะล่าสุดครับหลังจากที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ยทางโฆษก Binance เนี่ยก็ออกมาประกาศออกมาพูดเลยบอกว่าเฮ้ย สำหรับ Binance เนี่ย Binance ได้มีการร้องขอใบอนุญาตจากไต้หวันไปแล้วนะตั้งแต่เดือนแปดอ่าแต่ว่ามันก็ยังมันยังไม่ผ่านนะ under Money Laundering Control Act นะประมาณนี้ก็มีการยังไม่ผ่านยังไม่ได้รับ license แต่ว่ามีการขอไว้เรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่เดือนแปด สบายใจได้นะฮะแต่ว่า ส่วนจะบังคับใช้ยังไงก็ต้องอยู่ที่ process นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะส่วน Kraken กับ Bybit ฮะเป็นสองค่ายที่ ยังไม่ได้ขอ แต่ว่ามีการไปขอสัมภาษณ์ของนักข่าวนะ Cointelegraph Request สองค่ายนี้ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะก็ยังไม่ได้ยังไม่ตอบอะไรไม่ได้ปฏิเสธหรอก ยังไม่ได้ response นะว่าจะให้สัมภาษณ์ยังไง แล้วจะทำยังไงกับตลาดที่ไต้หวันนะเพราะว่าวันที่ เจ็ด นี้แล้วนะที่จะแบนนะน่าสนใจนะส่วน Binance ก็ไม่รู้อ่ะก็ขอไปแล้วแต่มันไม่ผ่านอ่ะแต่ว่าถ้ามันยังไม่ผ่านแล้ววันที่ เจ็ด นี้มันยังไม่ได้ใบ license มันก็ยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่ดีนะฮะน่าสนใจ Binance ก็ โดนหลายเด้งเหมือนกันนะช่วงนี้นะฮะถ้ายอดตกไปก็จะเหนื่อยหน่อยนึงไปไปดูกันที่ Chase Bank นะ Chase Bank นี่อยู่ที่อังกฤษนะฮะก็มีการประกาศออกมาชัดเจนนะบอกว่าจะแบนลูกค้าทุกคนที่มีความเชื่อมโยง เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีโอ้เริ่มต้นเดือนเดือน สิบ นี้เลยนะเดือน สิบ October ไอตัว October สิบหกนะ October สิบหก ก็จะ เริ่มแล้วนะฮะบอกว่าแบน เอ่อ Chase Bank จะไม่ให้ ยู เค Account Holder ก็คือจะไม่ไม่ไม่ให้บริการนะครับลูกค้าที่มันอาจจะมีความเชื่อมโยงมันไปทำคริปโตเคอเรนซีว่างั้นเถอะนะก็ไม่อยากให้บริการ อืมก็เป็นข่าวที่ย้อนแย้งกันนิดนึงนะก็จะไปอัปเดตทุกข่าวแหละใน space ทั้งข่าวดีข่าวไม่ดีนะครับ Federal Reserve ครับเมื่อวานนะครับมีการแสดงความเป็นห่วงนะว่า stable coin อาจจะไอที่นี่เพิ่งมาเมื่อประมาณเช้ามืดหมดเลยนะข่าวที่กำลังจะอ่านต่อไปนี้เนี่ยมาจากมาตอนเช้ามืดหมดเลยนะฮะ เอ่อ Federal Reserve เนี่ยเอ่อมีการออกมาบอกนะว่า stable coin เนี่ยมัน อาจจะทำให้ระบบการเงิน ของโลกเนี่ยไม่เสถียรหรือเปล่านะไม่มีเสถียรภาพหรือเปล่านะพูดง่ายคือ stable coin เนี่ยจะมาเป็นตัวป่วนหรือเปล่า อันนี้เริ่มเป็นความเห็นของฝั่ง Federal Reserve Bank ของ Boston แล้วก็ของนิวยอร์กนะที่ออกมาพูดเรื่องนี้เออน่าสนใจนะฮะ แสดงว่าในกลุ่มของ Federal Reserve เองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นด้วยกับคุณเจโรมทั้งหมดนะที่ว่า stable coin อาจจะไม่ได้มองว่าเป็นภัยคุกคามนะก็จะมีบางคนเห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามอยู่นะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเมื่อวานนะฮะ เมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาดีกว่านะครับ House Maker ไอตัว House Lawmaker นะนำโดยสสฝั่ง Republican ในที่นี้เนี่ยรวมไปถึงคุณทอมอีเมอร์ด้วยนะฮะทอมอีเมอร์นี่ก็เป็นขาโหดอยู่แล้วนะครับแล้วก็บ่นเรื่อง ซี บี ดี ซี ว่าไม่ควรเอาเข้ามาแล้วล่าสุดครับ เอ่อ push เซกอย่างรุนแรงนะครับเรียกว่ากดดัน เซก อย่างรุนแรงบอกว่า เซก ครับเขียนจดหมายเลยนะครับนะเขียนจดหมายนำทีมโดยสสทั้ง ห้า คนนี้นะ Letter from Representative Mike Mike Flood นะฮะ Tom Emmer Willie Nickel แล้วก็คุณริชชี่ทอเรสนะครับสี่คนอ่ะ ประมาณ สี่ คนเนี้ยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คนเนี้ย เป็นคนที่ออกมาพูดเรื่องคริปโตบ่อยมากนะครับของฝั่ง Republican ก็ เอ่อเขียนจดหมายเปิดผนึกนะครับกดดันไปทางฝั่งกลตสหรัฐบอกว่าเฮ้ยคุณ ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ approve spot Bitcoin อี ที เอฟ อีกต่อไปแล้วนะและพวกเราเนี่ยไม่เห็นความแตกต่างนะใช้คำว่า undistinguishable นี่ฮะ indistinguishable คือ ไม่เห็นความแตกต่างระหว่างไอ้ future อี ที เอฟ กับ spot อี ที เอฟ ไม่มีเลยนะฮะผมมองไม่เห็นความแตกต่างเลยว่าทำไม Gary Gensler คุณถึงจะไม่ยอม approve คุณ approve future แต่คุณไม่ยอม approve spot เนี่ยนะ มัน indistinguishable ชัดๆนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจก็คือวันนี้นะฮะวันวันวันอังคารนี่ว่าวันพุธใช่ไหม จะเป็นวันที่เนี่ยภายในสัปดาห์สัปดาห์นี้นะภายในสัปดาห์นี้ครับกลตครับ Gary Gensler จะต้องเข้ามา hearing ฮะนี่กับคณะกรรมการชุดนี้โอ้น่าสนใจนะจะเตรียม เตรียมซักฟอกเต็มที่แล้ว Gary Gensler ก็จะตอบคำถามขอเดาว่า Gary Gensler ก็จะตอบแบบ ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะฮะตอบแบบอย่างนั้นแหละตอบแบบกวนตีนนะฮะก็สไตล์ที่เขาเคยทำมานะหลายคนบอกพี่บิ๊กมันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่เขาก็จะกวนตีนต่อไปแล้วก็มันก็จะจบแบบมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือมองงี้ฮะ ความกดดันมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้มันเริ่มถึงจุดหนึ่งที่มันกำลังจะต้องแตกหักแล้วนะครับเราจะเริ่มเห็นเมื่อในเมื่อ Gary Gensler เน้นเล่นแนวนี้นะเน้นแนวแถไปเรื่อยเราก็จะเริ่มเห็นเขาไม่สนใจอะไรนะเขาจะเดินในที่ที่เขาจะเดิน เราจะเริ่มเห็นความกดดันที่มันถาโถมเข้ามาใส่มากขึ้นเรื่อยๆเราเห็นเรื่องของการเรียกมา hearing เรื่องของมาตอบคำถามเรื่องของ การซักฟอกเนี่ย น่าสนใจนะครับถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไปต่อลำบากนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยเพราะเมื่อเมื่อมันได้จนด้วยพยานหลักฐานแล้วก็ไปด้วยไปไม่ได้เนี่ย มันก็จะต้องต้องแอปพูฟป่ะวะนะฮะ ก็สังเกตจุดนั้นดีๆแล้วกันมันสำหรับผมเนี่ยมันคือใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะหลังจากการความกดดันแบบนี้เนี่ยที่ถาโถมใส่คุณ Gary Gensler เนี่ยอืมก็เรียกว่าใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย จับตาจุดนี้เป็นต้นไปให้ดีนะครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องไป hearing กันอีกรอบเรื่องของไอ้ Spot Bitcoin อี ที เอฟ เฉพาะเฉพาะเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะว่าจะต้องให้ผ่านแล้วนะมัน indistinguishable นะฮะนำโดยไอ้หกไอ้สี่สสฝั่ง Republican เนี่ย น่าสนใจแล้วกันนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวยังไงถ้ามี hearing แล้วอัปเดตยังไงจะมารายงานให้เพื่อนๆฟังต่ออีกทีนะครับแล้วก็สี่คนนี้เขาอยู่ในไหนรู้ไหมเขาอยู่ใน House Financial Services Committee นะฮะเป็นคณะกรรมการด้านการเงินนะของ House ล่างนะฮะก็น่าสนใจลองดูแล้วกันต้องยังไงก็ต้อง คุยเรื่องนี้กันให้ได้ อ่ะไปดูของฝั่งเซลเซียสนิดหนึ่งนะเซลเซียสก็มีเรื่องราวของการ approve นะ proposal ล่าสุดนะว่าจะคืนเงินลูกค้านะฮะประมาณเป็น Bitcoin Ethereum นะจำนวนประมาณ สองพัน ล้านนะฮะแล้ว proposal เนี้ยก็ดูเหมือนจะโหวตผ่านกันนะโดยที่เห็นชอบไปกว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครเสียหายจากเซลเซียสตามข่าวให้ดีนะเหมือนคุณจะได้ตังค์คืนบางส่วนย้ำว่าบางส่วนแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้คืนนะคุณต้องไปติดตามนะถ้าคุณไม่ตามมันจะเหนื่อยนะคุณตังของคุณนะผมยังอยากให้คุณติดตามมากกว่านะสนับสนุนให้อย่าทิ้งมันไปนะครับเพราะเงินของเราทั้งนั้นแหละนะฮะเอ่อไปดูเรื่อง yield farming นิดนึงนะช่วงนี้ซบเซานะไม่ว่าจะเป็นเหรียญ Uni นะฮะเอ่อ เอส เอ็น เอ็กซ์ นะ Comp นะฮะแล้วก็ Balancer โอ้โหเหรียญดังๆทั้งนั้นนะในอดีตนะ Yearn Finance เหนื่อยมากเลยนะครับเรื่องของ ดีฟง DeFi ช่วงนี้มันมันยังไม่ชัดเจนแล้วมันก็เหนื่อยนะแล้วมันก็จะคงไม่ชัดไม่ไม่เหนื่อยมันยังเหนื่อยอย่างนี้ต่อไปจนกว่ามันจะมีความชัดเจนแล้วกันนะฮะงั้นเรื่อง yield farming ยังต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไปนะเพื่อนๆสำหรับ DeFi สู้ๆนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่า DeFi จะกลับมาหรือเปล่าเอ่อเอา อี ที เอฟ ให้ผ่านก่อน บี ที บี ที ซี เอาตัวให้รอดก่อนมันถึงจะไปเรื่องต่อมาว่าแล้ว yield farming จะเอายังไงแต่ผมดู process แล้วช้ามากเลยนะผู้ชายคนเดียวที่ทำให้ช้าก็คือคุณ Gary Gensler นะครับโลกมันก็เลยเดินช้ากันนิดนึงนะแล้วคนที่ back Gary Gensler ก็คงจะเป็นฝั่งเดโมแครตฝั่งของไบเดนนะฮะรอดูเผลอๆต้องไปรอเลือกตั้งให้มันฝั่งเดโมแครตไม่ได้เนี่ยแกรี่โดนเด้งแน่นอนนะ <laughs> ชัวร์ชัวร์นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นริพับลิกันได้เนี่ยอาจจะมีข่าวดีจากฝั่งของคริปโตก็ได้นะครับลองดู เอช เอส บี ซี ครับอันนี้เป็นข่าวดีของฝั่งน้องชิบะอินุนะฮะนะหลายคนอยากให้อัปเดตนะครับก็สาวกน้องหมาฮะล่าสุดครับ เอช เอส บี ซี Customer ลูกค้า เอช เอส บี ซี นะครับสามารถจ่ายค่า Mortgage Bill ด้วยชิบะหรือ เอ็กซ์ อาร์ พี ได้โอ้นะฮะโอ้น่าสนใจ <laughs> Crypto Basis นะก็มีมีมีข่าวเรื่องพวกนี้มา เอช เอส บี ซี Customer นะ We are delighted to announce เอช เอส บี ซี user eligible to pay mortgage bill and loan crypto เนี่ย เอฟ พี เอฟ Pay นะครับก็ใช้ เอฟ พี เอฟ Pay แล้วก็จ่ายด้วยเหรียญชิบะได้แล้วนะจ๊ะนะฮะประมาณนั้นอืมน่าสนใจนะชิบะกับ เอ็กซ์ อาร์ พี ตามพาดหัวข่าวนะเออก็เออมี adoption กันต่อไปแล้วกัน